สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ตุล
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลในเดือนสิงหาคมบ้าง ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ
อื้อฮือ
จะแม่นยำมากๆค่ะ
โอ้โฮ เพื่อนรักของอาหารน่ะไม่ว่างเลย ฟ้องเลยดีกว่า อื้อฮือเดือนนี้จะว่างไหมเนี่ย
<laughs>
เออ นะ
ค่ะ
เดือนที่แล้วเนี่ยนะ เดือนกรกฎาเนี่ยนะ โอ้โฮ งานเนี่ยเต็มเหยียดเลย ขนาดวันหยุดเนี่ยเยอะนะ ก็ยังรู้สึกว่า
อืม
เออ เพื่อนรักเพื่อนเลิฟเนี่ย ก็ไม่ค่อยว่างเลย
เวลาเขามีค่า
โอ้โฮ ค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค่าเช่าบ้าน <laughs> ค่าน้ำ ค่าไฟ
เยอะมากนะทุกสิ่งทุกอย่างดูเยอะไปหมดเลยเออ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องบอกเลย แต่เดือนนี้เป็นเดือนลาภะเอาสิ ยังไงคุณต้องมีเวลาให้อาหารมั่ง เพื่อนรักเพื่อนเลิฟบอกเลยว่า
อืม
เดือนนี้ลาภะของคุณเนี่ย คุณก็จะมีโชคลาภบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาปะทะเออ
ค่ะ
หรือเรียกได้ว่าโอกาสพิเศษ เรียกได้ว่ามันมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เออ มันไม่น่าจะมาถึงฉันเนาะแต่มันถึงอะ
อา
แต่มันมาแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ค่ะ
มาเริ่มกันเลยในวันที่สองสิงหาเลยคุณ ดาวศุกร์คุณดาวประจำตัวของคุณเองเดินเข้ามาเหยียบที่บ้านลาภะ โอ้โห
อืม
เรียกได้ว่าไม่เกรงใจใครเลยตอนนี้นะ
ค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยนะ เดินเข้ามาในเรือนลาภะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกเลยว่าตอนนี้มีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างบางคนต้นเดือนอ่า
อืม
ผู้ใหญ่อาจจะเรียกหา อ๋อ เพราะว่าคนตนเนี่ยนะ เขามีความเป็นข้าราชการหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องระบบระบอบระเบียบหรืออะไรต่างๆ อาจจะมีโปรเจกต์พิเศษ หรือบางคนก็เอกชนนี่แหละ
ค่ะ
แต่ก็อยู่ดีก็มีโปรเจกต์นะ เขาก็ให้ไปทำนู่นนี่นั่น
อืม
หรือคุณเองอาจจะต้องย้ายไปทำอีกที่หนึ่งที่มันใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ
ย้ายไปทำงานอีกอย่างนึง อะไรต่อมีอะไรที่มันดีกว่าเดิม คุณก็รู้สึกว่าเออ
ค่ะ
ฉันก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ทำให้คุณรู้สึกว่าเออ มันยากนะ แต่มันสนุก
ค่ะ
มันมีความสุขด้วย มันก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ไม่ได้เครียดเหมือนเดิม
อืม
แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันจะยุ่งในเวลาแบบก็จะเบียดเสียดมาก
คือการปรับตัวเข้ากับองค์กรใหม่ๆ
อืม
สิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ
ทำแบบเขารู้สึกเลยนะว่ามันมีความสุขอ่ะ เออ เลยเวลาทำงานไม่เป็นไร แต่ความสุขเริ่มมีแล้ว เริ่มรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้ตึงเป๊ะอะไรเท่าไหร่เนาะ มาต่อกันเลยในวันที่ สิบสาม สิงหาคุณดาวเกต อ๋อ
ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะ แหม มีเพื่อนเยอะเหลือเกินนะคุณนะ เออ เพื่อนนี่เยอะไปหมดเลย เพื่อนคนนี้เนี่ยก็หาอยู่นะ หาคุณตุลอยู่เนี่ยว่ายังไงเนี่ย คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ ก็ยังจะมีเพื่อนเข้ามาอีก
อืม
เพื่อนสังคมใหม่นะ เพื่อนเก่าก็วนเวียนมานะ เพื่อนที่ทำงานประจำก็เยอะไปหมดเลย ตอนนี้เหมือนทุกคนน่ะ
ค่ะ
รู้สึกเลยว่าอยากเข้าหา อยากคบ อยากคุย แล้วคุณเองรู้สึกว่าตอนเนี้ย
ช่วงนี้เป็นดาวของสังคม
โอ้โห ดาวอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าส่องแสงประกายโอ้โหพร่างพราวนะพาเลยเออเรียกได้ว่าคุณเนี่ยสุขสกาวมากนะแทบจะเป็นดาวพระศุกร์แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าไปไหนมาไหนก็มีคนต้อนรับ
<chuckles> ค่ะ อา
แล้วก็มีคนให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีมากเพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบสามสิงหาถ้าคุณติดขัดอะไรถ้ารู้สึกว่าเออติดขัดเรื่องงานอ่ะไปขอความช่วยเหลือเพื่อนหรือมีการพูดคุยเจรจาหรือมีการปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างการติดต่อของคุณช่วงนี้คือดีหมดแต่คุณต้องติดต่อชนิดที่ว่าอ่ะเราก็ต้องสัมมาสัมไปเออเราจะไปสั่งการอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องไปแบบอ่อนๆไปแบบกระน้องกระแนงกระนิ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแบบเขาเรียกว่าผงาดไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อา ไปให้เขาน่าช่วยเหลือหน่อย
โอ้เนาะเสียงสี่ต้องมาเลยเสียงสี่เนี่ยต้องมาอืม
<chuckles> เออ อ่อนน้อมถ่อมตน
ออดอ้อนนิดหนึ่งให้รู้สึกว่าจะเวลน่ารักหน่อยแล้วคุณก็จะรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นอ่าห้ามมีปากเสียงกับใครนะตอนนี้ถ้ามีปากเสียงแล้วก็การช่วยเหลือเนี่ยหายวับกับตาเลยนะมาต่อกันเลยวันที่สิบเจ็ดสิงหาคุณดาวอาทิตย์เดินมาเป็นเกษตรในเรือนลาภะ
อา ค่ะ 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 อืม
สิบเจ็ดสิงหาคุณเพราะฉะนั้นสิบหกเนี่ยมีข่าวดีก็บอกกันบ้างนะ
ค่ะ
<laughs> นะจังหวะเด่นมากนะในเดือนนี้เรียกได้ว่าลาภะเป็นเกษตรคุณก็จะรู้เลยว่าเออฉันเนี่ยอยู่ดีก็ฟุกๆได้นู่นได้นี่ได้นั่นหรือบางคนรู้สึกว่าเรื่องที่มันตึงมานานแล้วรู้สึกว่ามันขัดมานานแล้วก็มีปัญหากับที่บ้านหรือมีเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่นก็คลี่คลายไปหมดเลยเรื่องความสัมพันธ์คนรอบข้างก็ดูดีขึ้น
อา ค่ะ
เรื่องเงินในกระเป๋าก็ตรงใช่ก็รู้สึกว่าแหมมีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามาตลอดเวลาเลยคุณเองรู้สึกว่าฟ้าเปิดเหลือเกินอ่ะฟ้าเปิดแล้วก็เลยเกิดเศรษฐีใหม่เลยคราวนี้นะเพราะจังหวะดาวอาทิตย์เนี่ยก็เล็งมากับดาวพระราหูด้วยตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเกินคาดบางทีอ่ะคุณอาจจะทำงานพิเศษอ๋อมีงานที่สองงานที่สามไปเปิดร้านตรงนี้ไปทำจ็อบตรงนั้นอยู่ดีก็มีความแบบเขาเรียกว่าได้เกินเป้าเออเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็รู้สึกว่าเออมีรายได้เข้ามานะมีนู่นมีนี่เข้ามาคุณก็รู้สึกดีใจอยากทำอีกอยากนู่นอยากนี่อย่างนั้นอย่าเพิ่งใจเร็วอย่าเพิ่งใจร้อนดูสถานการณ์ไปก่อนพอมันได้ดีปุ๊บเราต้องพยายามขยันกับจุดจุดเดิมก่อนอย่าเพิ่งขยับไปที่อื่นเพราะว่าดาวพุธยังคาอยู่ในการงานคุณและดาวพุธเนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยคุณเองอย่าเพิ่งขยับรีบร้อนที่จะขยายใช่ตอนนี้คุณต้องพยายามที่จะประคองแต่ประคองแล้วมันได้ดีเราก็ต้องยิ่งขยันเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงกอบโกยของคุณอ๋อให้คุณรู้ไว้เลยว่าตอนนี้ฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่อย่างคุณแล้วคุณก็ต้องรีบขยันสำหรับการหาเงินในจุดจุดเดิมอยู่อย่าเพิ่งขยายไปจุดใหม่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ค่ะ ค่ะ
นะอืมมาต่อกันเลยในวันที่ยี่สิบหกสิงหาคุณดาวอังคารเดินก็อยู่ในเรือนสุภะเรื่องคู่ก็หืมน่าอิจฉาเธอมากดิฉันก็น่าหมั่นไส้เหลือเกิน <laughs> หน้าตาเนี่ยฉันจะบอกว่านี่เลยค่ะดาวอังคารสุภะคุณเดินเข้ามาที่สุภะจังหวะตอนนี้คู่ครองเนี่ยคนที่ in love อยู่ตอนนี้เนี่ยนะโอ้โหเรียกได้ว่า
ค่ะ
in love เต็มร้อยพิกัดอืมเรียกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความรักของคุณสดใสซาบซ่ามีความสมหวังแล้วดาวศุกร์ก็มาอยู่ในเรือนลาภะด้วยตอนนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้โอ้โหเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมีการเข้าอกเข้าใจกันดีเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรที่ห่วงใยกันอ่าอาจจะอยู่ห่างไกลนะแต่ใจเราใกล้ชิดกันโอ้โหดูสิน้ำเน่าเหลือเกิน
อืม ค่ะ อืม
<laughs> นะจังหวะคุณรู้สึกว่าตอนนี้จะแบบ in love ละกันอ่าไม่ได้มีปากเสียงอะไรแต่ว่าคนที่โสดอยู่ตอนนี้คุณก็จะรู้เลยว่าโอ้มีคนที่เหมือนต่างวัยกว่าเรานะอาจจะแบบเข้ามาพูดคุยเข้ามาห่วงใยเข้ามาโอ้
ค่ะ อา มีความแตกต่างกัน
อะไรอย่างเงี้ยเข้ามารู้สึกว่า
อาจจะอายุ
อ่าอาจได
เชื้อชาติ อ้า
อาจจะเป็นคุณกับฉันอย่างเงี้ยคนละเชื้อชาติกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคนละสีผมเลยเออ
<chuckles> โลเคชันคนละที่ อยู่ต่างอย่าง
นะอารมณ์ประมาณนี้เลย
อยู่ไกล ๆ กันมาก
ใช่เขาก็จะรู้สึกว่าเออคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะอันเนี้ยก็ต้องดูกันไปนานๆนะคุณอย่าเพิ่งไปรีบตกลงเพราะอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ที่เข้ามาคือสิ่งดีหมดเลยแต่คุณเองต้องรู้นะว่าจังหวะเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ฉันจะไปเลือกจังหวะที่ฉันจะไปรู้สึกตัดสินใจอะไรกับใครในช่วงเวลาสั้นๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาหมดเนาะมาต่อกันเลยในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวพระศุกร์ของคุณนี่แหละนะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศโอ้แต่จังหวะคุณไม่ได้วินาศเพราะ
พอฟังคำว่าวินาศแล้วรู้สึกใจหาย รู้สึกตกใจ
อย่าไปตกใจอย่าไปอะไรอย่าไปตกหล่นอย่าไปอะไรวินาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันผิดแผนมันอาจจะมีอะไรที่โอเวอร์ขึ้นมาเช่นตัวคุณเองอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนเรื่องงานหรือการงานมีเรื่องความโชคดีเข้ามาหลายอย่างเลยตอนนี้มันจะอยู่ยุ่งมากเพราะว่าไหนจะงานราชงานหลวงงานประจำงานทุกอย่างทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าฉันอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนจนเกิดป่วย
อา อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้ ริต้าจะชอบพูดว่าถ้าวินาศเนี่ย
อืม
ถ้าเข้าไปสู่เรือนวินาศให้จำไว้เลยว่าวินาศก็คือคำว่าเตรียมพร้อม
เออนะเราต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรอบคอบกว่านี้นะถ้าเราจะต้องลุยงานหนักเราจะนู่นนี่นั่นต้องแบ่งเวลาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นงานหนึ่งงานสองงานสามหรือแม้กระทั่งที่บ้านหรือแม้กระทั่งสุขภาพตัวเองการพักผ่อนการดูแลตัวเองก็ต้องสำคัญทุกอย่างต้อง
อา ค่ะ ค่ะ
balance กันหมดเลยถ้าคุณเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็จะสูงปี๊ดคุณอาจจะล้มป่วยหรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถ้าคุณไปหักโหมเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเกินไปนี่แหละก็คือเรือนวินาศไม่ได้หมายความว่าคุณจะเสียหายอะไรแล้วจังหวะเรื่องการเงินสำหรับเดือนนี้พิมพ์บอกแล้วว่าสามารถหาเงินได้เยอะถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีการหารายได้มากกว่าหนึ่งทางการเงินของคุณคือดาวอังคารยังอยู่ในเรือนสุภะอยู่ในเวลานี้ช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกว่าเออฉันอาจจะจ่ายเยอะนะอาจจะนู่นนี่นั่นแต่มีได้รับมาไม่ใช่น้อยแต่ช่วงประมาณรู้สึกว่ากลางๆเดือนหรือปลายๆเดือนเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเงินเริ่มดีขึ้นทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วปีนี้เป็นปีทองสำหรับคุณตุลด้วยเพราะฉะนั้นการเงินแทบจะได้ดีทุกเดือนเลยอืมมาถึงช่วงนี้ลิต้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Exclusive แหมคิดถึงกันเลยนะเนี่ยเอาคิดถึงเซ
หายไปนานใช่ไหม อ่าหายไปนานอ่าริต้ามีอะไรที่สำคัญสำคัญมาบอก
อืม อื ม
สำหรับครอบครัวสถานีโหราศาสตร์ของเราค่ะ
อ่า
คือในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะในทางศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยแล้วก็คือการโคจรของดวงดาวเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรเราจะต้องดูการทำมุมต่อกันของดวงดาวว่ามีดาวไหนทำมุมอะไรอย่างไรบ้างเพื่อที่ในการวางแผนเราควรจะต้องวางแผนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อ่า อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันมีสิ่งที่สำคัญอยู่สองอย่างที่ริต้าจะบอก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในมุมมองของในทางโหราศาสตร์แบบไทยเนี่ยเวลาเราดูดวงเนี่ยจะมีพระอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางเขาเรียกว่าทำนายจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์
อ่า ค่ะ
แต่ในทางศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยในทางสากลเนี่ยนะคะเราจะดูการโคจรของดวงดาวเนี่ยจากมุมมองของโลก
อืม
จากมุมมองของโลกไปเนี่ยดาวพุธจะเป็นดาวที่มีการโคจรเร็วกว่าโลก
อ่า
แล้วมันก็เลยดูเหมือนกับว่า มีการเดินถอยหลัง
อืม
เหมือนกับว่าเวลารถวิ่งความเร็วไม่เท่ากันเนี่ยรถที่มันเร็วกว่ามันก็จะเหมือนกับมีการแบบถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วในเดือนนี้นะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะมีเหมือนกับว่าดาว Mercury หรือว่าดาวพุธเดินถอยหลัง
อืม
retrograde ก็คือในวันที่ห้าสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมตั้งแต่วันที่ห้าตั้งแต่ตอนตีห้าเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ อืม อ๋อทั้งเดือนเลย อืม
แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยการเดินถอยหลังของดาวพุธเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยให้เราลองสังเกตดูในปีหนึ่งเนี่ยจะมีการเหมือนว่าเดินถอยหลังเนี่ยประมาณสามครั้งก็คือเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีการเดินถอยหลังเช่นเดียวกัน
อือหือ
เวลาที่มันมีดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยนะคะริต้าแนะนำแบบนี้ค่ะ
อือหือ ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่ารถยนต์หรือว่าการ communicate การเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับจะมีการชะลอนิดนึงหรือเหมือนกับว่าจะมีการต้องทบทวนนิดนึงริต้าให้เป็นแบบนี้นะคะเวลาดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจะแบบแย่ไปหมดหรือว่าหยุดไปหมดเราจะต้องหยุดทำอะไรทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แต่หมายความว่าอย่างเช่นคุณไลฟ์อยู่อาจจะเหมือนกับว่าไมค์มันอาจจะไม่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อืม จะหยุดอ่าไม่ใช่ ไม่ อ่ามีปัญหา
หรือว่าการส่งเมลอาจจะมีการผิดพลาดส่งไปผิดคนอะไรแบบนี้
สัญญาณอ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาดาวพุธเดินถอยหลังสิ่งที่จะต้องแนะนำคือให้ทบทวนค่ะ
อืมอืม
การเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือว่าให้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งดูให้ละเอียดรอบคอบอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดคุณจะต้องมีการเซ็นสัญญาเรื่องใหม่ๆเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตให้ข้ามช่วงดาวพุธเดินถอยหลังนี้ไปก่อนถ้าเกิดเรานัดไว้แล้วล่ะเราก็ต้องดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม อืม ทบทวนดูอืม
เช็ค เช็คอีกรอบหนึ่งทบทวนอีกรอบหนึ่งเวลาดาวพุธเดินถอยหลังริต้าจะบอกว่าเป็นเหมือนกับว่ากลับมาทบทวนกลับมาเช็ครายละเอียดอีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพุธ
อืม
station หรือว่าอยู่นิ่งเพื่อที่จะเดินหน้าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณทบทวนหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณทำอีกรอบหนึ่งมันจะเติบโต ไปข้างหน้าได้ดีมาก
อืม
ณช่วงระยะเวลานี้ให้คุณลองสังเกตดูสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นกับคุณเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วสิ่งที่คุณเคยดีลไว้เรื่องที่คุณเคยทำไว้แต่ยังไม่เสร็จสักทีมันจะมีการกลับมาทบทวนอีกรอบนึง
อ่ะ อืม
แล้วคุณก็จะดูให้ละเอียดอีกรอบนึงแล้วคราวนี้เนี่ยในช่วงที่วันดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยมันมีเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยก็คือว่ามี New Moon New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นในเรื่องอะไร การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันมี New Moon ที่ราศีสิงห์ค่ะ
อื
ราศีสิงห์ดาวประจำราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์แปลว่าการส่องสว่างการส่องแสงการเริ่มต้นหรือว่ามีการเริ่มต้นในเรื่องใดๆก็แล้วแต่คนที่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากที่สุดก็จะเป็นชาวเมษชาวสิงห์แล้วก็ชาวธนู
ม ค่ะ อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าอาริตาบอกแบบนี้ค่ะในเดือนสิงหาคมทั้งเดือนเลยจะมีวันที่ดีมากๆที่สุดอยู่หนึ่งวัน
อืม ค่ะ
คือวันที่เจ็ดสิงหาคม
อือฮึ
คุณจดไว้เลยค่ะทั้งปีเนี่ยจะมีวันนี้เป็นวันที่ดาวอาทิตย์ทำมุม sextile sextile ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับดาวดอกจันดาวอาทิตย์ทำมุม sextile ทำมุมเอื้อโอกาสกับดาวพฤหัสดาวพฤหัสแปลว่าความโชคดีความสุขความสำเร็จความสมหวัง King of Lucky เมื่อดาวพฤหัสทำมุมที่ดีกับดาวอาทิตย์คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีมากวันที่เจ็ดสิงหาคมบวกลบได้นะคะคือหก
อืม อืม
เจ็ด แปดสิงหาคม
ค่ะ
เดือนนี้จะมี energy แบบนี้ค่ะสิ่งที่คุณต้องการจะเริ่มต้นหรือสิ่งที่คุณต้องการจะทำอะไรที่มันเริ่มต้นสิ่งดีๆเนี่ยทำเลยตอนช่วงต้นเดือน
อืม อ่า
วันที่หก เจ็ด แปดเนี่ยเป็นวันที่ดีมากคุณทำเลยมีทั้ง New Moon ด้วยแล้วก็มีการทำมุมที่ดีของทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วมันมีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการเดินถอยหลังของดาวพุธแปลว่าสิ่งที่คุณจะเริ่มตอนช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นเรื่องเก่าที่เอามาเริ่มต้นใหม่หรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นการเหมือนกับว่าตั้งใจจะทำสิ่งนี้แหละแล้วในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ในช่วงระหว่างโดยเฉพาะประมาณช่วงกลางเดือนนะคะประมาณสิบสี่
อืม
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเป็นต้นไปช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้อง working on it คือหมายความว่าสิ่งที่คุณเริ่มมันอาจจะไม่ได้เห็นสวยงามทันทีทันใดได้เห็นผลลัพธ์ทันทีแต่จะต้องมีการลงมือทำจะต้องมีการแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นต่างๆนานาเสร็จแล้วพอถึงประมาณปลายเดือนพอดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในเรือนของราศีที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนนะคะก็คือหลังประมาณช่วง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปจะมีการเดินพาเหรดมาทำมุมที่ดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสดาวยูเรนัสสิ่งที่คุณลงมือทำเมื่อตอนกลางเดือนแล้วที่มันมีปัญหามีอะไรต่างๆมีการรีวิวมีการทบทวนหรืออะไรต่างๆจะมีการเดินหน้าเห็นได้ชัดตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไป แล้วก็จะข้ามเดือนไปจนถึงเดือนกันยายนก็ยังจะเป็นสิ่งนั้นที่ยังจะมีผลลัพธ์ที่ดีต่อเนื่องอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้มันจะเป็น energy แบบนี้ค่ะช่วงต้นเดือนมากๆกับช่วงปลายเดือนมากๆเป็นช่วงที่คุณจะยิ้มได้ เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าโอเคลงมือแล้วเห็นผลลัพธ์แต่ช่วงกลางกลางเดือนอาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องลงมือนิดนึงอาจจะต้องแก้ไขปัญหานิดนึงโน่นนี่นั่นนิดนึง
อืม
ลิต้าจะยกตัวอย่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบเห็นได้ชัดแล้วก็เวลาที่ดาวมาทำมุมต่อกันเนี่ยแล้วเห็นได้ชัดเมื่อที่ผ่านมาก็คือว่าช่วงกลางเดือนจะเป็น energy ประมาณแบบนี้จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นและเรื่องของการใจร้อนเรื่องการ action เกิดขึ้นถ้าคุณจำได้เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมช่วงประมาณกลางเดือนจะมีการยิงประธานาธิบดีสหรัฐ
อ่า
โดนัลด์ทรัมป์วันนั้นเป็นวันที่ดาวอังคารกุมกับดาวยูเรนัสในแบบ สนิท แล้วโดยที่องศานั้นเป็นองศาที่เป็นองศาที่เป็น mid heaven ของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ คือเวลาที่มันมีดาวใหญ่ๆตรงไหนก็แล้วแต่แล้วมันมีดาวอังคาร มีดาวที่เป็นตัว trigger เนี่ยมาทำมุมมากุมหรือว่าฉากหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นในแบบที่ว่าไม่คาดคิด แล้วช่วงระยะเวลาช่วงที่ลิต้าบอกช่วงสิบหกจนถึงประมาณยี่สิบจะเป็นช่วงของการทำมุมประมาณแบบนั้นคือเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นช่วงที่แนะนำให้ทำอะไรใหม่ๆหรือไม่ได้เป็นช่วงที่แนะนำให้คุณทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามีวาทะกันได้หรือว่าเป็นการใจร้อนหรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าความเกรี้ยวกราดในช่วงระยะเวลานั้นหยุดนิดนึงคือสะกดอารมณ์นิดนึง
อืม อ่า
สะกดอารมณ์นิดนึงไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ
ค่ะ
แล้วจะต้องทำแบบไหนมีเทคนิคด้วยค่ะ ตอนนี้ดาวพฤหัสนะคะเขามาอยู่กับดาวอังคาร ดาวอังคารที่แปลว่า action ดาวพฤหัสที่แปลว่าโชคดีมาอยู่ในเรือนของดาวพุธ แปลว่าเวลามันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาวิธีแก้ไขคืออะไร ลิต้าอยากให้ทุกคนถ้าไม่สบายใจหรือต้องการสะกดจิตสะกดใจเนี่ย ให้สวดมนต์ค่ะ โดยการสวดมนต์ให้คุณสวดมนต์และให้คุณได้ยินเสียงสวดมนต์ของตัวคุณเองอะ คือไม่ได้ว่าสวดในใจอะคือสวดมนต์แล้วก็ให้ให้เราได้ยินเสียงที่เราเปล่งออกมาณช่วงระยะเวลานี้จะช่วยคุณได้มากค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้แล้วพอดาวพุธเดินหน้าปุ๊บ จำได้ไหมริต้าบอกว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนของดาวพุธพอดาวพุธเดินหน้าสิ่งที่คุณทำไว้สิ่งที่คุณเริ่มไว้
อืม
เดินหน้าค่ะ แล้วดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วยในอยู่ตรงที่เดินหน้านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากเป็นเดือนที่มีทั้งคล้ายๆกับว่า เอ่อเครื่องเล่นน่ะ เหมือนกับว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เวลาเราขึ้นเครื่องเล่นจะมีขึ้นรถไฟเหาะ
อา
อาจจะมีทั้งขึ้นสูงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นแบบนี้
อ้อ ก็เป็น ก เป็นคลื่นเลยว่างั้นเถอะเออ
เออเป็นคลื่นเลยเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องทำยังไงได้ให้ให้สะกดอารมณ์ให้ได้ว่าเราจะไม่ตกลงมาหรือว่าเราจะไม่ไม่กรี๊ดกร๊าดหรือว่าไปทำอะไรซะจนสร้างความรำคาญหรือว่าไปทำอะไรให้มันเดือดร้อนคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อา เหมือนเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราต้องดับอารมณ์เรา
ใช่ดับอารมณ์เราแต่ว่ามันจะมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ทั้งตอนเริ่มต้นและตอนจบเดือน
นะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะริต้าบอกได้เลยว่าเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยล่ะเป็นจุดเปลี่ยนของหลายๆคนเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องการโคจรของดวงดาวด้วยถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้โดยเฉพาะคนที่มีดาวพุธและก็ดาวอังคารเป็นพลังงานหลักในในตัวเองนะคะจะได้รับผลลัพธ์หรือว่าจะมีอิทธิพลกับคุณมากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม
คนที่เป็นดาวพุธ มีดาวพุธในเป็น energy พลังงานหลักก็จะเป็นคนที่เกิดเดือนมิถุนายน
อืม
เดือนกันยายน
อันนี้ฉันก็ทำสีสันมาให้คุณแล้วนะ
อา
เอ่อ
เดือนมิถุนายนเดือนกันยายน
น่ะ อืม
นะคะแล้วคนที่จะได้รับผลดีๆก็ เป็นพวกที่เป็นเดือนเมษายนเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนธันวาคม
อา ค่ะ
นะคะก็ริต้าก็จะมีอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดที่จะต้องบอกกันหรือที่จะต้องแนะนำกันมาบอกคุณแบบนี้เรื่อยๆนะคะถ้าใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ